ณตอนนี้เนี่ยครูมีโครงนั่งร้านเก่าๆอยู่ชุดหนึ่งนะครับรวมทั้งท่อ PVC และมีข้อต่อข้องอบางส่วนก็ซื้อเพิ่มเติมนะครับก็วันนี้จะมาออกแบบทำกระบะแปลงปลูกแบบยกพื้นโดยจะตั้งไว้บน ขานั่งร้านแต่ว่าถ้าเกิดหลายท่านบอกว่าไม่มีขานั่งร้านไม่ต้องกังวลนะครับเราหาวัสดุอื่นแทนได้หรือทำแล้ววางบนพื้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูไป เขียนแบบแนะนำก่อนว่าเราจะทำยังไงแล้วเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับไปตามไปทางนู้นเลยครับ วางรูปแบบไว้ประมาณนี้เท่านั้นนะ นี่เป็นความยาวของกระบะ นี่นะ นี่เห็นเป็นรูปกระบะหรือยังทีนี้ในส่วนนี้ครูจะแบ่งครึ่งเพื่อที่จะตั้งเสารับจะได้แข็งแรงมากขึ้นกำหนดความกว้างไว้ที่ 55.5 เซนติเมตร ความยาว 2 ช่วงต่อ 44.5 ความสูงของกระบะ จะตัดที่ 15 เซนติเมตรอันนี้ไม่ได้บวกข้อต่อข้องอต่างๆเป็นกันว่าตัดท่อตามนี้ไปก่อนเลย ส่วน ตามจุดต่างๆนะครับตรงนี้ครูจะใช้ข้อต่อ3ทางฉาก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 ดังนั้นข้างล่างก็เช่นเดียวกันนะครับเป็น3ทางฉากดังนั้นจะใช้3ทางฉากเนี่ย8ตัว แล้วส่วนตรงนี้จะใช้3ทาง2ตัว ด้านล่างจะใช้4ทางฉาก อีก2ตัว ดังนั้นเมื่อคลิปที่แล้วเราถอดตรงนี้ออกมาใช้ได้แล้ว ซื้อเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับส่วนนี้ก็ซื้อเพิ่มส่วนนี้ก็ซื้อเพิ่มเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยเราไปตัดกันที่ 44.5 ก่อนแล้วกันทั้งหมด8ท่อน44.5 8ท่อน55.5 อีก5ท่อนนะครับข้อต่อ3ทางฉากอีก8ตัว
ข้อต่อ 4 ทางฉาก 2 ตัว และข้อต่อ 3 ทางอีก 2 ตัว
ทีนี้เราก็มาประกอบกันเลยนะครับ ขออนุญาตวางรูปแบบคร่าวๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะเอาด้านล่างก่อนแล้วกันครับต่ออย่างนี้ นี่แล้วก็ตรงนี้ ต่อด้วยตรงนี้วางก่อนนะครับ ตรงนี้ต่อด้วย3ทางฉาก ในส่วนตัวกลางก่อนแล้วกันนะครับอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งก็เช่นกัน ครูยังไม่กดให้แน่นนะต่อให้เห็นโครงสร้างก่อนเลยครูจะไปต่อภายหลังนะครับก็ที่หัว โครงสร้างคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวครูไปตอกให้แน่นก่อน
กดให้แค่พอตึงมือต้องการความยาวเท่าไหร่ก็ต้องไปวัดดูที่หน้างานนะครับว่าต้องการจริงๆความยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวไปวัดที่หน้างานซึ่งหน้างานจริงๆแล้วเนี่ยครูต้องการที่จะเอา กรอบเนี้ยมาวางในตำแหน่งนี้แล้วเดี๋ยวก็จะตั้งส่วนที่เป็นกระบะขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้จะสูง15 เซนติเมตรนะครับ15 เซน6ท่อน ต่อไปเมื่อกี้ลืมส่วนประกอบ15 เซนคือความสูงของกระบะอีก6ท่อนนะครับก็เอาส่วนประกอบ6ท่อนนี้นะครับมาเสียบที่หัวเสาแล้วก็ส่วนกลาง ต่อไปเราก็ทำกระบะส่วนบน ประกอบเลยครับ ทีนี้เมื่อได้องค์ประกอบของส่วนบนเรียบร้อยแล้วก็เอามาประกอบกับส่วนล่างเลยครับ จับหงายไว้เลย แล้วก็เอาส่วนบนมาประกบกัน ให้พอดีเลยนะครับ เอาละครับมาได้โครงสร้างอย่างนี้แล้วนี่นะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ลืมถ่ายให้ดู <laughs> ดูถ่ายดูอีกทีเป็นกระบะเปล่าๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ เราเอาไปทดสอบวางกันที่ หน้างานก่อนเลยนะครับ ก็น่าจะวางได้นะอุ้ย อ้าวนี่พอดีเลย พอดีเพราะว่าวัดมา <laughs> เป็นว่าเสร็จไปขั้นหนึ่งแล้วไปเราไปลุยกันต่อเลยครับตัดกระเบื้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปูผ้า เอาล่ะครับก็เสร็จไปขั้นหนึ่งของการ ตัดกระเบื้องนะ ทำไมถึงตัดแนวขวางก็เพราะว่ามันเป็นงานซ่อมนะครับ มันก็เลยกำหนด ความกว้างของกระบะไม่ได้ก็ต้องเป็นไปตามหน้างานนะก็เลยต้องจำเป็นจะต้องตัดกระเบื้องขวางนะครับอันนี้เป็นเหตุผล มาดูกันต่อในเรื่องของการทำ เป็นกระบะคลุมเพื่อบรรจุใส่ดินนะครับก็จะใช้ผ้าเขียวบ้านครูเรียกผ้าเขียวเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ครับผ้าเขียวในความหมายของบ้านครู มันก็คือผ้ามุ้งไนล่อนสีฟ้านะครับแต่เวลาไปซื้อ ที่ร้านเนี่ยก็บอกว่าซื้อผ้าเขียวเนี่ยเขาหยิบถูกเขาหยิบแบบนี้ให้ถูกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมีความที่มาที่ไปยังไง กับคำว่าผ้าเขียวนะก็จะเอาตัวเนี้ยมาปูเพราะว่าของเดิมมันคือผืนนี้ปูอยู่นะครับแล้วก็จะทำคลิปล็อกนะครับทีนี้ไม่ได้ซื้อละคลิปที่แล้วซื้อเดี๋ยวมาตัวอย่างมาให้ดูก็ได้ เนี่ยครับคลิปล็อกแบบนี้นะแต่เดิมก็คือซื้อมาแล้วก็มันจะยาวประมาณนี้แล้วก็มาตัดเป็น3ส่วนเหลือเท่านี้ก็ save ไปส่วนหนึ่งทีนี้มีเพื่อนบางท่านบอกว่าให้เอาท่อ PVC เนี่ยมาผ่าแบบนี้เราก็จะได้ส่วนนี้ในการทำงานแทนส่วนนี้ก็ประหยัดไปอีกแบบนึงนะครับถ้ามีท่อ PVC เหลือนะก็สามารถนำมาใช้ ยึดไว้กับผ้าใบอย่างนี้ได้นะครับก็โอเคอยู่นะนี่ครับก็เตรียมไว้เยอะพอสมควรแล้วเอาไปทำมาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาขึงกันเลยนะครับ โอเคเอาครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กระบะที่ครู modify เอานั่งร้านเก่าๆ ถูกทิ้งเอาไว้เป็นสนิมหมดแล้วเอามาปรับปรุงใหม่ให้เป็นกระบะปลูกนะครับทีนี้ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าขนาดมันเท่าไหร่เพราะว่าก็แล้วแต่ว่าท่านจะมีอุปกรณ์อยู่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลักสำคัญก็จะมีตัวกรอบบนแล้วก็กรอบล่างนะครับกรอบบนเนี่ยก็จะถูกจับเอาไว้ด้วยข้อต่อ3ทางส่วนกรอบล่างจะเป็น4ทางฉากนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีแกนตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับและส่วนมุมก็จะใช้3ทางตั้งฉากหรือเราเรียกว่า3ทางฉากนั่นเองนะ ทั้ง4มุมทั้งมุมบน และมุมล่างนะครับความสูงก็แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดนะครับว่าต้องการให้กระบะสูงสักแค่ไหนนะครับของเดิมครูกำหนดส่วนนี้ไว้12เซนติเมตรนะครับแต่อันนี้ครูขยายเพิ่มขึ้นเป็น15เซนติเมตรให้สูงขึ้นนิดนึงหน้ามีเพื่อนๆถามเกี่ยวกับกระบะปลูกขนาดเมตร20 คูณ 50 เซนที่ครูเคยทำให้ดูแล้วนะครับว่า มันสามารถบรรจุดินได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะตักดินใส่ให้ดูครับรวมทั้งกระบะนี้ด้วยนะครับว่ามันสามารถบรรจุดินได้ต้องซื้อดินมากี่ถุงนะครับถึงจะเต็มกระบะนะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทุกคลิปเลยนะครับที่ท่านเข้าไปชมกดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไว้ด้วยนะครับกดตรงนี้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อ๋อและยังมีเรื่องที่